ครับก็สวัสดีนะครับนานา ท่านผู้ชมนะครับ พบผมอีกครั้งนะครับแจ็ควิกโนตนะครับช่อง Jack BN Fishing นะครับ แต่วันนี้นะแจ็คพานานามาหมายเอ่อ ของเอ่อ บ่อหนึ่งเดียวนะครับบ่อหนึ่งในบางปลานะครับ วันนี้เปิดบุฟเฟ่นะครับ ก็จะ ราคาอยู่ที่สองร้อยนะครับ ลงได้สามคน ครับวันนี้ก็ว่างๆวันหยุดครับนานๆมาทีโอเคก็เดี๋ยววันนี้มาลุ้นครับว่าวันนี้นะแจ็คจะได้กี่จะได้มากน้อยเพียงไหนครับ ก็เปิดเหมาครับวันนี้ก็เอามาลงสามคันครับเหยื่อของอาจารย์วันนี้ก็ง่ายๆนะครับ <laughs> ก็ได้หมักมาได้อะไรมานะครับ ก็ลองใช้เหยื่อตัวนี้ <laughs> เหยื่อมหาชนเขาเนี่ยแหละครับ ก็ลองดูครับ แล้วก็มาเดี๋ยว ตบหน้าหมายแล้วก็ตกกันเลยก็วันนี้นะจ๊ะก็จะมีเกี่ยวกุ้งแล้วก็เกี่ยว กุ้งกับเม็ดโฟมแล้วก็มีมันหมูด้วยครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นครับว่าวันนี้จะได้ตัวไหมนะครับ สมัยแต่ผมนะไซส์นี้ก็พอได้อยู่ บรรยากาศยามเช้าครับนะ วันนี้คนก็มา พอสมควรครับวันอาทิตย์ครับพักผ่อน โบมาแต่เช้านะ ทำนาแต่เช้าเลยครับ ใช้สวยเลย สายจิ๋วครับแต่ลากแรงครับนะ ภาวนาตอนนี้ก็ได้เวลาเก้าโมงแล้วครับ ก็มาตั้งแต่ เจ็ดโมงกว่าๆครับมาลงเบ็ดลงอะไรก็ช่วงเจ็ดโมงครึ่งถึงแปดโมงเนี่ยปลาก็ทยอยเข้าก็เข้าเข้าอยู่เรื่อยๆครับแต่ตอนนี้ก็เก้าโมงครับก็ก็เริ่มเงียบแล้วครับ <laughs> ปลาน่าจะกินช่วงเช้าตรู่ ก็เดี๋ยวมารอลุ้นต่อครับช่วงสายๆถึงเที่ยงนี้ว่าจะได้ตัวอีกเพิ่มอีกไหมครับ พอได้ครับ ครับนะตอนนี้ก็ได้เวลาเลิกแล้วนะครับสี่โมงเย็นแล้วครับ <laughs> ก็ผลงานวันนี้ก็พอได้ตัวครับ <laughs> ได้ช่วงเช้าครับช่วงบ่ายๆมาหลังเที่ยงมานี่ก็เงียบเลย ก็ถือว่าได้มาพักผ่อนครับก็เดี๋ยวมาดูผลงานของแจ็ควันนี้กันครับ พอได้ครับ <laughs> เช้า <laughs> โอ้มีโบ้มีโบ้ได้ได้ไซโบ้อีกตัวหนึ่งครับได้เผาอยู่ครับตัวนี้ ใหญ่ใหญ่ใหญ่เยอะ โอเคครับ อาจารย์ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับก็สักเดือนหนึ่งก็จะพยายามลงให้ได้สักสักหนึ่งคลิปนะครับก็ก็คงจะมาหมายเดิมๆมั่งเก่าๆมั่งครับก็อย่าเพิ่งเซ็งกันแล้วกันนะครับก็ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นะแจ็คกันด้วยนะครับผมครับสำหรับวันนี้แจ็คลาไปก่อนครับ